ไม่ไม่ได้อะไร
ฮะ
ไม่ได้อะไร
อะไรอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
โอเค
ใครเอามา
ตามมาสับไม่มีไม่มีใครสับกูลากออกนะคะ
มาค่ะ อ่ะได้ครับ
อาถ่ายรูปไม่เสร็จเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ช่องอื่น
ไม่ไม่งั้นกูสับละครให้ได้ เออไม่เดี๋ยวกูสับละคร
อ่า
เอามาอัปเดตเชือกป่านตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
ครับผม
อัปเดตเชือกป่านตอนนี้ถึงไหนตอนนี้เพิ่งถ่ายล่าสุดที่ทะเลไปเป็นคิวที่เจ็ดครับผม
ความคืบหน้า
ใช่ครับผม
ใช่ก็ คาดว่าน่าจะ on ตอนเดือนพฤศจิกายนไม่คาดว่าแหละ on แน่นอนพฤศจิกายนครับผม
ออนแน่ๆ ใช่
เออ
ใช่
ครับผม ตอนนี้ก็ผ่านมาหนึ่งส่วนสามแล้ว
ใช่หนึ่งส่วนสามหนึ่งส่วนสาม
หนึ่งส่วนสามของทั้งเรื่อง
ใช่ครับผมก็
เออ
ใช่แล้ว
เป็นไง
มีประมาณยี่สิบสี่คิว
เออ แต่ว่าเราเทเทคิวให้หมดเลย
ให้หมดเลยครับผมก็
ก็ให้หมดเลยครับผม แต่ว่า
ใช่
เออ
ขนาดเทคิวให้หมดยังจะไม่ทันเลยครับ
เออ ใช่ แต่ว่า
ใช่
ผมว่ายังไงก็ทันออนพฤศจิแน่นอน
ใช่อาจจะมีแบบถ่ายไป on ไปอะไรอย่างนี้เนาะใช่ครับ
ใช่ครับผม
อ่ะ ได้ถ่ายไปแล้วความทรงจำมันยังไงบ้างกลับมาบ้างไหมตอนแบบ เดิมๆรอยทรงรอยสัก
เฮ้ย กลับมาเยอะเลยกลับมาเยอะมากเพราะแบบ
เอย
อ่าแต่ส่วนคือเราก็ต้องรื้อฟื้น character ใหม่อีกรอบหนึ่งใช่ครับผมอย่างอ่าในส่วนของ
ครับผม
love scene ที่แบบเรายังไม่เคยเล่นกันหนักๆถึงขั้นนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมมันก็
ใช่
ต้องแบบเข้าเข้าเข้าให้ถึงอารมณ์ของตัวละครแล้วแบบก็ แสดงมันออกมา
ใช่ อย่างอย่าง
ใช่
อย่างล่าสุดที่ไปก็ไปเจอพี่โอม
อ่า
พี่โอมก็รู้สึกว่าบรรยากาศที่คุ้นเคย
อ่าใช่ใช่เหมือนแบบ reunion กัน
อ่า
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่ใน part ของเปรมอาจจะต้องมีการไปถ่ายกับน้องฟลุ๊กด้วยไหม
อ่าใช่
มีแน่นอนครับผมมีแน่นอน
มีอยู่แล้วครับยังไงก็ต้องได้เจอกัน
ยังไงก็ต้องได้
แสดงว่าทุกคนกลับมาแน่นอนเรื่องนี้
กลับมาแน่นอนครับผมอ่า
กลับมาแน่นอนยกเว้น
ยกเว้นใคร
กรกับอินน่าจะอันยองไปแล้วครับไม่น่า
กรกับอินตาย ตายตาย
ก็อินตายไปหลายรอบแล้ว
ตายไปแล้ว
อะไรครับตายแล้วตาย
อาจจะไม่มาไม่ได้
แต่ไม่ได้กลับมา
อีกก็ไม่น่าจะ
ตาย
แล้ว
กลับมาแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
อีดอกกูทำงานก่อนเอออ่ะตอนนี้ตอนนี้ก็เทคิวเนาะแล้วก็แบบสับมาก็คือไปเรื่อยๆ
ครับผม
ครับ
ซีนอื่นๆที่หลายๆคนคาดหวังซีนว่ายน้ำเองซีนชมรมเองเนี่ยมันยังไง
อ่า
เอ่อ ซีนว่ายน้ำได้ถ่ายปลายเดือนนี้ครับผมใช่ก็อีกไม่กี่วันละ
ใช่ ต้องบอกเออเพราะส่วนใหญ่ซีนว่ายน้ำของในในเชือกป่านจะเป็นเปรมซะส่วนใหญ่
ใช่ครับผม
ใช่เพราะเขาจะมีปมอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะ
ใช่ก็ลงคิวล็อก ล็อก ล็อกเรียนว่ายน้ำไปแล้วเรียบร้อย
เออ
ซิกพงซิกแพคมันต้องมาไหมคะคุณ
ไม่มาครับ
ไม่มามา
เปรมไม่มาเนาะเอาเราพูดกันตรงๆ
แต่เรามีมุมกล้อง
อ่ามันช่วยได้แบบไลฟ์มานู่นนี่นั่น
เอ อ เราขีดขีด
วาดเอาเหรอลูก
ใช่เข้าแอปครับ
ภายนอก
อ๋อป่าวาดครับ ซี จี ครับผม
อืม
ซี จี ไปเลยให้มันทั้งตัว
ใช่แล้ว ท้องเราจะแปะสีเขียวไว้ฮะ
เฟรมน่าเกลียดเฟรมน่าเกลียดแต่ตอนนี้ได้ข่าวว่ามีช่องที่จะฉายแล้ว
ใช่ครับผมอ่า
ใช่ครับ ช่องวันครับ
ใช่ครับผมคาดว่าน่าไม่ได้คาดว่าแหละช่องวันแน่นอนครับผมใช่
ช่องวันแน่นอนครับผม แล้วก็ทางออนไลน์ก็เป็น ไอ ซี อี
อ่าใช่ครับผม
เอาฝากซะหน่อยหนึ่งการกลับมาของพวกเรา
ฝากซะหน่อยจะได้เห็นเมื่อไหร่อะไรอย่างไร
ได้ครับผมก็ฝากซีรีส์ของเรานะครับเชือกป่านใช่ไหม Between Us นะครับผมก็
ใช่ครับผม จะ
on air
เอ่อ เดือนพฤศจิกายนนี้ครับผมที่ทางช่องวัน
ครับ
แล้วก็ทางออนไลน์คือ ไอ ซี อี ครับผม
ใช่ครับผมได้ดูแน่นอนครับฝากพวกเราด้วยนะครับใครที่หนีด้อมก็กลับมาได้แล้วฮะ
ฝากด้วยนะครับ ครับ